อาณาจักรศรีวิชัย หรืออาณาจักรศรีโพธิ์ เกิดในปีพุทธศักราชที่ หนึ่งพันสองร้อยสอง ราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ก่อตั้งโดยราชวงศ์ไซเลน ในช่วงที่อาณาจักรฟูนันล่มสลาย มีอาณาเขตครอบคลุมมลายู เกาะชวา เกาะสุมาตรา ช่องแคบมาลากา ช่องแคบซุนดา และบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย พื้นที่อาณาจักรแบ่งได้สามส่วนคือ ส่วนคาบสมุทรมลายู เกาะสุมาตรา และหมู่เกาะชวา โดยส่วนของชวาได้แยกตัวออกไปตั้งเป็นอาณาจักรมัชปาหิต ในสมัยนี้ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด เพราะวัสดุที่ใช้ทำไม่ค่อยมีความคงทนมากนัก เมื่อถูกแดดและฝน จึงทำให้สลายหายไปตามกาลเวลา
ประติมากรรมในศิลปะแบบศรีวิชัย ได้แก่ พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร สลักด้วยศิลาและค้นพบที่อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นประติมากรรมที่น่าจะเก่าที่สุด และยังมีอิทธิพลของศิลปะอินเดียแบบคุปตะและหลังคุปตะปะปนอยู่มาก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรอีกสององค์ ซึ่งหล่อด้วยสำริดและค้นพบที่อำเภอไชยาเช่นเดียวกัน อยู่ในสมัยต่อมา และดูจะมีอิทธิพลของศิลปะแบบหลังคุปตะและปาละเสนะเข้ามาปะปนแล้วองค์แรกที่เหลือเพียงองค์ครึ่งองค์ ถือกันว่าเป็นโบราณวัตถุที่งามที่สุดชิ้นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนคร แม้พระธยานิพุทธอมิตาภปางสมาธิองค์เล็กบนศิราภรณ์ของพระโพธิสัตว์องค์นี้จะหักหายไป แต่การที่รูปนี้ครองหนังกวางก็อาจหมายความว่าเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรในศิลปะศรีวิชัย แปลกกว่าที่อื่นที่มักมีหนังสือคาดรอบอยู่พระโสณี ซึ่งในประเทศอินเดียไม่เคยปรากฏตั้งแต่แรก ลักษณะดังกล่าวบนเกาะสุมาตราและชวาก็มีบ้าง โบราณวัตถุแบบศรีวิชัยบางชิ้นก็พบในที่ไกลมาก เป็นต้นว่า ประติมากรรมที่เชื่อกันว่าเป็นรูปพระเมตไตรยโพ
ยุคศรีวิชัย พุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบแปด ยุคศรีวิชัยพบในภาคใต้ ศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยไม่ทราบแน่ชัด ในประเทศไทยจะพบร่องรอยการสร้างสถูปตามเมืองสำคัญ เช่น เมืองคอนหิ อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมืองตามพรลิง จังหวัดนครศรีธรรมราช และอำเภอยะรัง จังหวัดปัตตานี ลักษณะของสถาปัตยกรรมแบบศรีวิชัย คือการสร้างสถูปทรงมณฑปให้มีฐานและเรือนธาตุรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ส่วนยอดเป็นเจดีย์แปดเหลี่ยม ส่วนฐานปากระฆังสร้างเป็นชิ้นลดหลั่นกันไป มีเจดีย์ประดับมุมและซุ้มบนแถลงในแต่ละทิศ ตัวอย่างเช่น พระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี